คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมี่รู้ไหมว่าโควิดมาเนี่ยน้ำหนักผมลง มีโอกาสทำออกกำลังกายทุกวันเลย แล้วก็ทำให้น้ำหนักลงมา จาก 78 79 บางที 80 ตอนนี้เหลือ 72 73แล้ว
โอ้โห
ก็ลงมาประมาณ 6-8 กิโล
อันนี้แค่คุณหมอออกกำลังกายที่บ้านเหรอคะ
ออกกำลังกายที่บ้านแล้วก็ควบคุมเรื่องอาหารเย็นก็กินน้ำปั่น
อืม ค่ะ
แล้วก็มีไข่ต้มบางอะไรบางนิดนิดหน่อยตอนเย็นนะ การที่น้ำหนักลงเนี่ยมันเกิดขึ้นสองอย่างก็คือการออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วก็กินอาหารที่ดี
ควบคู่กันไป
อยากรู้ไหมว่าออกกำลังกายยังไงมันถึงได้ลงมาอย่างเงี้ย
ใช่สิคะ วันนี้คุณหมอก็เลยเนี่ยมีอุปกรณ์พร้อมแล้ว
ก็
แต่ก็ต้องมาพูดถึงการออกกำลังกายก่อน
เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของออกกำลังกายก่อน เราจะต้องไม่หักโหมนะ
ใช่ใช่ค่ะ
บางคนบอกโอ้ยฉันจะใน1 เดือนจะเอาให้ได้เลยวันละ60 นาทีวันละชั่วโมง2 ชั่วโมง พอดีป่วยพอดีเลย
เป้าสูงมาก
ก็สูงแล้วก็ทำเร็วทำมากนะ กล้ามเนื้อมันบาดเจ็บเลย วันรุ่งขึ้นทำไม่ได้ พักไป15 วัน โอ้ตายเลย
ค่ะ <laughs> อย่างแรกเลยสำคัญ
ต้องอย่าหักโหมนะ ตอนแรกอย่าหักโหมว่าก็ค่อยๆทำจากน้อยไปหามากนะ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าตาราง9ช่องแต่ตาราง9ช่องนี้สำหรับผู้สูงอายุนะ
ค่ะ อืม
ก็จะช่องเล็กหน่อย
คุณหมอคะทำไมต้องเป็นตาราง9ช่อง
มันอย่างนี้ฮะ มันเป็นการฝึกตั้งสติเดินให้ถูกต้องตามกติกา
อ๋อ
ก็จะมีท่าแล้วแต่ท่านะ
ค่ะ
ท่าไปหน้าถอยหลัง
อืม
ออกซ้ายก้าวชิดก้าวชิดซ้าย
ค่ะ
หรือทำเป็นตัว V
อืม
เป็นขลามตัดเป็นตัว X มันมีแพทเทิร์นมันอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำตามเขาได้เนี่ย ถ้าเป็นผู้สูงอายุมันต้องฝึกสติ
อ่า
และฝึกการทรงตัว บางคนผู้สูงอายุนี่เดินแล้วเซ มาฝึกนี่หายเซเลยนะ
ค่ะ เพราะว่าต้องมีจังหวะ
มีจังหวะอย่างเอาเดี๋ยวมาดูที่ว่าจังหวะ
แล้วก็มี ไปซ้ายไปขวา
ง่ายๆนะ
คุณหมอสาธิตเลยค่ะ
ถ้า
เริ่มแรก
ตารางนี้มันเล็กไปสำหรับคน วัยฉกรรจ์อย่างผมนะ
ยังหนุ่มอยู่นะคะ
<laughs> ถ้า วัยสูงอายุก็ตารางขนาดนี้เขาก็เดินก้าวชิดก้าวชิดไปเรื่อยๆไปหน้าเดินหน้าก่อนนะท่าที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ก้าวชิดก้าวชิด ก้าวชิดก้าวชิดเนี่ยไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย
อืม อืม
เดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่า สอนให้ผู้สูงอายุ
เบสิกก่อนอืม
หรือคน ให้มีสติแล้วก็การทรงตัวนะ
ค่ะ
ถ้าต่อไปคือ มาอยู่ที่ช่องนี้นะ
ช่องเลข9
ก้าวชิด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 
9 ชิด
นะอย่างนี้ก็ไปข้างอันที่สองนะอันที่สามเป็นตัว
ค่ะ
V
อืม
นี่เนี่ย
เริ่ม จากเลขอะไรคะ
แล้วเรียกเป็นตัว V นะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 ชิด1
1 2 3 4 1 2 3 4
2 3 ชิด
ค่ะ
อันนี้ท่าที่เขาเรียกท่าที่3ท่าที่4มันอยู่ตรงกลางนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัว V หงายนะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ถ้าทำเร็วๆกัน1 2 3 4ก็เต้นได้ครับถ้าเป็นคนหนุ่มนางสาวเนี่ย
เอามือออกได้เลยนะคะคุณผู้ชม
ก็เวลาเดินก็เดินด้วยปลายเท้ามันก็จะอ่อน
อ๋อ
อละอชอนอนแอน ถ้าผู้สูงอายุเราก็ให้ย่ำไป1 2ช้าช้าๆหน่อยนะฮะ
ค่ะ เต็มฝ่าเท้า
เป็นตัว V หงาย
อืม
อันนี้ตัวอย่างนะฮะเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นขลามตัด
ค่ะค่ะ
ขลามตัด1 2 3 4 5 6 7 8เป็นตัวอย่างเงี้ยฮะเป็นตัว
ค่ะ
ขลามตัดนะ ถ้าง่ายๆก็คือย่ำไปเรื่อยๆ1 2 3 4 5 6
หนึ่งสอง สามสี่ ค่ะ
7 8ตรงกลางนี่ตรงขลามตัดนี่แค่แตะเอานะฮะไม่งั้นมันไปไม่ได้นะ
อ่า ใช้แต่อ๋อ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้เป็นขลามตัดมันมีหลายท่าเป็นตัว
สาม ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสาม ก็คือ
X ตัว Y เยอะแยะเดี๋ยวผมจะทำมาเป็นซีรีส์นะ
เป็น step ได้เลย
เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยสำหรับผู้สูงอายุก็ฝึกให้ถูกต้องตามกติกาทำช่อง
ค่ะ
เป็นการตั้งสมาธิ แล้วได้ออกกำลังกายด้วยเหงื่อได้นะ
อืม
ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวก็เปิดเพลงไปด้วยทำไปได้ตามสเต็ปก็แอโรบิก
ค่ะ
นี่คือแอโรบิกท่าแอโรบิกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
อันนี้คุณผู้ชมผู้สูงอายุหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยากฝึกการทรงตัวอย่างที่คุณหมอบอกเอาไปใช้ที่บ้านแล้วที่สำคัญเราสามารถตีช่องทำแบบนี้ได้เลย
ทำง่ายๆเลยที่บ้านเลยแล้วก็
ค่ะ
challenge แข่งคนในบ้านก็ได้
มาแข่งกันค่ะ
เอามาแข่งกันทำผิดกี่ครั้งนับเอา
<laughs> ค่ะ
หรือไม่เราจะเล่นแอโรบิกกับเพื่อนที่อยู่ทางไกลออนไลน์ด้วยกันใช้โปรแกรมอะไรก็ได้โปรแกรมไลน์โปรแกรมอะไรก็ได้ที่ออนไลน์แล้วก็ทำพร้อมกันก็จะสนุกเปิดเพลงเดียวกันเต้นไปพร้อมกัน
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
แต่อยู่ต่างที่กันเป็น virtual 9 ช่องอย่างนี้ทุกนะอันนี้ก็ทำได้เพราะฉะนั้นเราอย่า
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มันเกิดความซ้ำซากมากนัก
อืม
1 2ท้าแข่งกัน
ค่ะ
3ทำพร้อมกันออนไลน์ หรือไม่ก็ทำแล้วให้มันมีความสนุกสนานและมีการจดแต้ม เก็บเวลาเหมือนกับที่กรมอนามัยเขาทำเรื่องขี่จักรยานจดแต้มกัน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้วันละกี่นาที
อืม
ถ้าเราทำเป็นกลุ่มแล้วทำให้ได้ว่าในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราทำได้กี่ชั่วโมงทุกคนแล้วจดไว้ แล้วก็จะมีกำลังใจจะทำได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะก็เหมือนการวางเป้าหมายไว้อย่างที่คุณหมอบอกเริ่มต้นเป้าหมายของเราอาจจะไม่ได้สูงลิบลิ่วนะคะคุณผู้ชมแต่เราสามารถเริ่มต้นง่ายๆโดยการออกกำลังกายที่บ้านแบบนี้ที่สำคัญชวนคนที่เรารักชวนคนในครอบครัวมาออกกำลังกายง่ายๆอย่างนี้ที่บ้านแบบ New Normal ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ